นิ้วโป้งมือหนึ่งไม่ต้องเก็บเยอะนะครับถ้าเก็บเยอะเดี๋ยวแม่ค้าก็จะบ่นของมันแพงเนาะเราก็เก็บมาประมาณนิ้วโป้งมือหนึ่งประมาณนี้ก็ได้เนาะ
เขาบอกเราวันนั้นอย่างละขีด
หลังจากนั้นเนี่ยครับ
ขีดหนึ่งอ่ะคำ
ใช่
เขาบอกไปให้อย่างละขีดเราก็เก็บมาอย่างละขีด
เรา เราใช้น้ำยาทดสอบอันนั้นสารเร่งเนื้อแดงใช่ที่ เนาะบอแรกเราจะเก็บแค่นี้ ลูกชิ้นก็ลูกเดียวเนาะเนื้อไก่ก็ประมาณนิ้วโป้งมือหนึ่งเนาะ หลังจากได้ตัวอย่างมาแล้วเนี่ยขั้นตอนแบบว่ารัดง่ายๆเลยก็คือดูดน้ำยาทดสอบเนาะเป็นเป็น dropper อย่างนี้นะครับบีบแล้วก็ปล่อย มันจะคาที่ dropper อย่างนี้นะครับแล้วก็มาบีบใส่หนึ่ง อีกทีครับ
สองครั้ง
สองครั้งอ่าให้มันพอท่วมตัวอย่างนะครับหลังจากนั้นเราก็แค่บีบๆหน่อยนึงให้มันเหมือนกับตัวอย่าง
แล้วเราไปตากไปตากนั่นได้ในตากแดดได้ไว
หลังจากนั้น ได้ครับพี่หลังจากนั้นพี่เอา
อันนี้อันนี้อันนี้ไก่
พี่เอาไอ้กระดาษขมิ้นนี้
ใช่
นะครับหนึ่งแผ่น จุ่มลงไปเอียงถุงนิดนึง ให้น้ำมันมาหา นะ ประมาณ ครึ่งแผ่นขึ้นมานิดนึงเนาะประมาณสิบสามส่วนสี่ของแผ่นเนาะหลังจากนั้นก็เนี่ยคาปากถุงไว้อย่างนี้ทีง่ายๆเลย ทิ้งไว้ให้แห้ง หลังจากแห้งแล้วอ่านผลก็ประมาณสักสิบนาทีห้านาทีสิบนาที อ่านผลก็คือถ้ามันเป็นสีแดงอ่อนๆจนถึงแดงเข้มแสดงว่าพบสารบอแรกในตัวอย่างที่เรานำมาตรวจครับ
จำเป็นต้องต้องตากแดดไหมคะ
ถ้าตากแดดจะไวขึ้นครับพี่แต่ถ้าเราไม่รีบเราก็ตั้งไว้เนี่ยมันก็แห้งมันก็ได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าพี่ตากแดดจะไวเลยอ่านผลได้ประมาณห้านาทีอ่านได้เลย อย่าลืมนะครับถ้าเป็นสีแดงอ่อนๆจนถึงแดงเข้มเนี่ยแสดงว่าพบสารบอแรกถ้าเป็นสีน้ำตาลสีอื่นไม่ใช่นะครับ เนาะเดี๋ยวเราจะอ่านผลของเขาขึ้น
อันนี้ไก่ค่ะ